สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เนาะวันนี้ก็มา ประชาสัมพันธ์บอกนะครับว่า จะได้ส่ง ไปให้พรุ่งนี้นะครับ ก็ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดแชร์ กดติดตามให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมได้มี กำลังใจที่จะ ทำคลิปนะครับ ได้ออกแบบกรงนกสวยๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เขาก็ แจ้งมานะครับได้แพ็ค แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะ ตัวไหนที่มันมีราคาที่แบบ อันนี้หน่อยก็บอกให้น้องเขา เอาโฟมรองรองไว้ให้นะครับ เอาโฟมรอง ข้างในนะครับ จัดโฟมให้นะครับ ก็น่าจะได้ไปส่ง พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวน้องก็จะติดต่อไปนะครับ ก็จะมี บอลลูนนะครับ หนึ่งใบสิบหกนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีไม้แดง สองใบนะครับ แล้วก็จะมี ทรงกองเครือไม้สิบเจ็ดนิ้วนะครับ ห้าใบนะครับ ทั้งหมดก็ มีเครือไม้ สิบหกนิ้ว แล้วก็กรงนกเขาชวานะครับ บอลลูนสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ก็ได้ไปถึงสักทีนะครับ มันจะนานมากนะครับ เดือนนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ติดทั้งน้ำท่วมนะครับ ฝนตก เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ได้สั่งของไปนะครับ สั่งเป็นไม้ นะครับ เขาก็บอกว่ามันส่งไม่ได้ ผมก็ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าหงุดหงิด มันก็หงุดหงิดนะ เราสั่งของไปนะครับ เราสั่งจากที่อื่นแป๊บเดียวก็มานะนะครับ แต่ตัวนี้ทำไมมันส่งไม่ได้สักที มันเป็นอะไรนะครับ ก็จะจะถามให้แน่ใจ นะครับ บางที การส่งมันไม่มีที่เดียวนะครับ มันมีหลายที่นะครับ มันอาจจะเป็นเงินที่มันไม่เยอะแยะมากมายหรอก แต่ว่า แต่ความรู้สึกนะมันมันมันเยอะนะครับ ก็อยากให้เขาส่งมา ให้ทันนะครับ เพราะว่า เราอุตส่าห์สั่งแล้วรอนะครับ ถ้าเรารอเราก็เสียเวลา แล้วลูกค้าเขาก็รอนะครับ ถ้าผมทำไม่ทันให้ผมโดนเต็มๆนะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับ ก็นี่คือบอลลูนนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าไงก็ทักแชทมาทัก แอดไลน์มาถามเรื่องขนาดราคาแล้วก็ รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็น ทรงกลองนะครับเครือไม้นะครับใช้หวายทำนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ใช้หวายทำลายนะครับแต่โครงสร้างเขาเป็นเครือไม้นะครับ อันนี้ไม้ขาวดำนะครับเป็นไม้ขาวดำ ท้ายคลิปนะครับมีโปรโมชั่นลดราคานะครับ เป็นโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับที่ผมจะลดให้หนึ่งใบนะครับ ไม่ถึง สามพัน แน่นอนนะครับไปเมื่อกี้เนาะ ก็นี่ก็เป็นกรงนกเขาชวานะครับ ทรงบอลลูนเหมือนกันนะครับ บอลลูนขนาดเล็กนะครับสวยดีนะครับตัวนี้สวยมาก ก็คือลายข้างล่างผมไม่ได้ใส่นะครับลองลองดูว่ามันจะใช้ได้ คือไม่ใส่คือเราลดน้ำหนักนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าใส่มันก็รกนะครับ อันนี้เป็นทรงกลองพิเศษนะครับคือผมจะ ดัดแปลงคือประตูผมก็จะทำให้บางขึ้นนะครับแต่หนานะครับ คือความหนา ขนาดกว้างนะจะกว้าง แต่ ความหนาเขาจะบางลงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆจะทำให้บางลง เพื่อลด น้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกองข้าวน้อยนะครับ ตัวนี้ผมจะขยายก้นให้นะครับนิดนึงนะครับ จะขยายก้นออกให้ ก็สั่งมาใบหนึ่งนะครับเดือนนี้นะครับกล่องข้าวน้อย อันนี้สวยดีนะผมว่าเอาไปขังแล้วมันมันเป็นมันโบราณดีทรงโบราณดีผมว่าสวยดี มันเหมือนยังไงล่ะ แล้วแต่ใครจะชอบแต่ ผมว่าทรงนี้มันก็โอเคถ้าใส่ลายใส่อะไรเข้าไปเยอะหน่อยมันจะสวยมากเลย ครับทีนี้เป็นทรงกลองธรรมดานะครับ จะมีทั้งเครือไม้แล้วก็ทั้งหวายนะครับ แต่ตอนนี้ช่างจะใช้หวายทำลายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ผิวไม้ มันต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำแล้วเราก็ เอาหวายมาทำเลยนะครับแต่ลงทุนซื้อหวายมามาทำมันก็จะ ย่นเวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับ ลูกค้าก็จะได้สินค้าไวขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นโครงจักรนะครับลายนี้นะครับแนะนำนะครับผมจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับจะไม่ทำจะทำทรงนี้แหละ แต่ผมจะทำให้มันสูงขึ้นนะครับจะทำให้สูงแล้วก็ ถ้าทำสูงขึ้น ให้มันได้สักประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้าถึงสี่สิบ สามสิบแปด สามสิบเก้านี่จะสวย แต่ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณสามสิบหกเซนนะครับถือว่ามันมันเตี้ยเกินไป อันนี้ก็เป็นกรงนกเขาชวานะครับทรงกองหกสิบซี่นะครับ ซี่นี่จะอยู่สามมิลนั่นแหละนะครับ สามมิลแต่ ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็นสามมิลกว่าๆนะครับ สามมิลขึ้นไปนะครับ จะทำให้มันกลมขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับซี่มันอาจจะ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 เล็กไป ผมจะทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ก็ จะเพิ่มขนาดนี่ผมก็กำลัง เหลาไม้อยู่ครับ เหลาด้วยมือนะครับ ครับก็ได้ส่ง น่าจะส่งพรุ่งนี้นะครับน้องก็บอกส่งพรุ่งนี้นะครับก็ต้อง เดี๋ยวก็จะติดต่อไปนะครับ อันนี้ช่างก็มา ประชาสัมพันธ์บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ถามน้องว่าพรุ่งนี้เช้านะครับจะ ติดต่อไปนะครับจะได้ส่งให้นะครับจะได้อันนี้สักทีนะครับเพราะว่ามันนานมากนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสินค้าที่ มันมีตำหนินิดๆหน่อยๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับมีโปรโมชั่นนะครับท้ายคลิปนะครับ ที่ผมจะมีโปรโมชั่นท้ายคลิปเลย ใบนี้นะครับผมจะทำเป็นโปรโมชั่นเป็นไม้ดำนะครับแต่ให้เสร็จก่อนแต่ตั้งราคาไว้นะครับถ้าใครสนใจนี่ คือใบนี้นะครับ ทั้งหัวเลยนะครับ ผมจะทำเป็นโปรโมชั่นให้คือ ผมจะคิดแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ คือเสร็จแล้วหมดเลยนะครับ คือ สองพันห้าร้อย บาท คือผมคิดเป็นโปรโมชั่นนะครับก่อนปีใหม่นะครับแต่ปีใหม่จะมีโปรโมชั่น เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะถูกกว่านี้นะครับจะถูกลงแต่เป็นใบนี้แหละนะครับ แต่รอเสร็จนะครับรอดูคลิปว่าจะสวยผมรับประกันว่าใบนี้สวยมากนะครับ คือจะ ทำเป็นโปรโมชั่นให้แล้วกันนะครับ ถ้าใครโทรมาก่อนหรือว่ายังไงคุย ผมคิดแค่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย บาท นี่เป็นไม้ขาวดำนะครับไม้นาคบุตรนะครับเป็น ขาวดำนะครับ ก็จะใช้หวายใช้อุปกรณ์ตกแต่งเป็นพิเศษเลยใบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ทักมานะครับก็ถ้าใครมาก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนคนขายสุ่มนะครับ ใบนี้ก็ได้สนับสนุนนะครับ ต้อง โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาหาช่างได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ